ค่ะมื้อนี้มาส่องต้นกล้าคะน้างามๆพี่น้องสิบสามมื้อ ปลูกในกระถาง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งวิธีปลูก ปลูกง่ายๆพี่น้อง ไป ไปเบิ่งเลย ค่ะมื้อนี้ส่องคะน้าที่ปลูกไปคราวที่แล้วเนาะ ที่ถอนต้นกล้าออกจากแปลง ที่ว่าหยอดเมล็ดพันธุ์มันเยอะแล้วก็มาปลูก นี่มื้อนี้ กำลังงามพี่น้อง นี่ อันนี้น่าจะเป็นคะน้าฮ่องกง เพราะว่าเบิ่งโคนต้น โดยส่วนตัวนี่มักคะน้าฮ่องกงเด้ คะน้าเห็ดหอมมันเป็นจั่งใดบุ มันใบมันซ้อนใบ มันบ่งาม แต่ว่าแซ่บไหม แซ่บรสชาติ ก็มักเฉพาะ บางคนเนาะ แต่ถ้าให้ปลูกขายนี่ คะน้าเห็ดหอมบางคนก็ว่าใบมันคือใหญ่อีหยัง ใบซ้อนใบ อันนี้เป็นคะน้าเห็ดหอมนะ ปลูก ก็โอเคกำลังงามพี่น้อง คิดว่าประมาณสัก ยี่สิบมื้อ เพราะว่าคะน้าจริงๆนะ ถ้าเราปลูกกินจริงๆนะใช้เวลาสามสิบถึงสามสิบห้ามื้อ ถ้าเก็บขายนี่ก็ต้องสี่สิบห้าถึงห้าสิบเนาะ เพราะว่า เขา เขาก็ต้องรอน้ำหนักพวกที่ เฮ็ดขายเนาะ ต้องรอน้ำหนักนิดนึง ประมาณนี้ มื้อนี้งามงามพี่น้องอ่อนซ้อน อากาศกำลังดีตอน มื้อนี้สิบสี่องศามั้ง เบิ่งโคนนี่ ลำเนาะบ่เป็นโคน ตั้งแต่นี่ตรงนี้ขึ้นมาลำต้นสวยสวยสวย ค่ะส่องคะน้าพันธุ์ไต้หวัน นี่สวยคะน้ายอดนั่นแหละคะน้ายอด ถ้าบ้านเฮาเอิ้นคะน้ายอดนี่ สวย สวยเลย เดี๋ยวเดินเบิ่งให้สุดแปลงนะพี่น้อง อืมสวย สวยใบใบใหญ่ ใบหนา งาม ค่ะด้านนี้ก็เป็นคะน้าเห็ดหอมเนาะ มักโคนต้นอยู่โคนต้นนี่โคนต้นงาม แต่ว่าใบนี่บ่ค่อยมัก ถ้าใบนี่เป็นคะน้าฮ่องกงจะจะสวยกว่า ถ้าเทียบกันเนาะใบซ้อนใบประมาณนี้ ตรงนี้ต้นเขาจะออกเตี้ยๆนิดนึงแต่ด้านนี้สูงนะ ด้านนี้ดินมันจะดีกว่าด้านโน้น ด้านโน้นเป็นดินทราย ดินทราย เพิ่งจะเริ่มปลูกผัก ตรงนี้ปลูกมาโดนแล้วก็ให้ปุ๋ยให้น้ำ มันก็คงจะแบบมีปุ๋ยไม่เชื่อปุ๋ยเยอะ ถ้าเทียบกันแล้ว โซนนี้จะงามกว่านะโคนต้นเดี๋ยวไปส่องไกลๆด้านนี้เดี๋ยวมาโคนต้นงามอ่อนซ่อนพี่น้องอ่อนซ่อนคะน้างาม จริงๆก็อยากลงสามแปลงอยู่ แต่ว่าต้นกล้าบ่มี อยากปลูกลองเบิงพี่น้อง สามแปลงนี่คือเป็นคะน้าล้วนนี่มันจะเป็นจั่งใดประมาณนี้